ซินเดอเรลล่า ครั้งหนึ่งยังมีสาวน้อยสะสวยเรียบร้อยชื่อซินเดอเรลล่า อยู่กับแม่เลี้ยงใจร้ายไม่ได้รักใคร่เพราะเป็นกำพร้า ทุกวันแต่เช้ายันค่ำกวาดถูตักน้ำหุงข้าวซักผ้า พี่สาวสองคนต่างแม่วันวันดีแต่ทาปากแต่งหน้า วันหนึ่งทหารจากวังประกาศเสียงดังเชิญเลยเชิญมา เจ้าชายจะเลือกคู่ครองเชิญลองเชิญลอง กระจองงองเจ้าค่ะ คืนนี้ฤกษ์งามยามดีเชิญเหล่าสตรีเต้นรำหลั่นล้า พี่สาวสองคนกรีดกราดกรีดกรายสะบัดลอยหน้าลอยตา ราโมน่ากอดแม่เอาใจพยักหน้าให้น้องเอลิซา แม่เลี้ยงส่งเสียงดุดันห้ามออกจากบ้านนะซินเดอเรลล่า พี่สาวสองคนจัดแจงหน้าตาตกแต่งผมเผ้าเสื้อผ้า ใส่ชุดราตรีกรุยกรายหมุนขวาหมุนซ้ายเยาะซินเดอเรลล่า พี่พี่หัวเราะเสียงดังแม่พาเข้าวังชะไม้ชายตา ซินเดอเรลล่าเซ็งจัดจู่ๆลมพัดวูบไปวูบมา ทันทีที่ลมหยุดนิ่งมีร่างผู้หญิงสวยงามสง่า ในมือถือคทาดาววิบวับแวววาวนางฟ้านางฟ้า นางฟ้าเสกปิ้งปิ้งปิ้งเป็นชุดเจ้าหญิงให้ซินเดอเรลล่า ปิ้งปิ้งเสกรองเท้าแก้วปิ้งปิ้งเสกแล้วฟักทองเป็นรถม้า ปิ้งปิ้งเสกหนูหางยาวเป็นทหารหล่อเหลานั่งขี่รถม้า นางฟ้าสั่งว่าจงจำกลับบ้านสองยามจงอย่าชักช้า ซินเดอเรลล่าขอบใจสัญญาให้ไว้กลับตรงเวลา เยื้องย่างเข้าไปในวังทุกคนตาค้างมองซินเดอเรลล่า เจ้าชายตะลึงอึ้งนิ่งงามดั่งเจ้าหญิงงามดั่งนางฟ้า เดินตรงโค้งขอเต้นรำสาวอื่นหน้าง้ำอิจฉาอิจฉา เง่งงางระฆังดังแว่วถึงสองยามแล้วซินเดอเรลล่าสะบัดมือจากเจ้าชายวิ่งลงบันไดทุกคนเหลอหลา เจ้าชายวิ่งตามไม่ห่างเกือกแก้วหลุดวางข้างหนึ่งเบื้องหน้า เจ้าชายประกาศทันใดถ้าใครใส่ได้ให้เป็นชายา กระจองงองเจ้าข้าเอ้ยสาวสาวเชิญเลยมาลองเชิญมา ลองใส่รองเท้าแก้วใส ถ้าใครใส่ได้ให้เป็นชายา สาวสาวทั้งเมืองมาลองทุกคนหน้าจ๋องใส่ไม่ได้เจ้าค่ะ แม่พาพี่ๆไปลองสองคนหน้าจ๋องไม่ได้เป็นชายา ทหารเห็นหลังไวๆลองไหมลองไหมซินเดอเรลล่า คนจ้องตาโตตาหยีใส่ได้พอดีใช่แล้วเจ้าค่ะ เจ้าชายดีใจยิ่งนักพบหญิงที่รักซินเดอเรลล่า จัดงานแต่งงานลือเลื่องทั้งคู่ครองเมืองแต่นั้นสืบมา